เข่าขึ้นเล่าอีกแล้วพี่น้อง ขนเข่าน้ำกัน ข้าวขนข้าวไม่เห็นหัว ไม่เห็นหัวตัวนี้ขากล้อง ขากล้องคือในแม่ยัง ต้องต้องกล้องแล้ว นั่นหรือล็อกนั่นท่านเดียว เออ ประมาณคุณล่ะ โอเค โอ้ ใช่ผมจะมันมัดกันเอาเอาเต็ม เตรียมแล้วก็นักเนาะ เตรียมไว้มันก็นัก เนี่ย เครื่องแหนม เครื่องแหนมพี่น้องเครื่องแหนม ขอพ่อพี่น้องเห็นขอพ่อ เห็นแต่กระสอบเขาดิ นี่ เมื่อสันมันดีอีกแล้ว กินเหล้า ไม่มีว่าก็ต้องมาถึงวะ ได้สามคนกับพ่อเราไปให้เรากินด้วย
แตง
ทำอะไรก็ทำไป
ทีเนี้ย
เอาเรื่องขี้แกงเห็ดบอกเก็บ
เออแต่ว่าข่อยซิมอยู่บ่บูด
เออขี้แกงเห็ด
โอ้ยข่อยลง
เออแม่ว่าอยู่
พอดีละสิตำมักแตงกับปีงเนื้อละ
ไทยนี่กินเลยเหรอ
ทอดไข่ตำหมกแกง
เดี๋ยวสองหน่วย
ก็ดีเลยจะได้จอดที่
เดี๋ยวตอนสุดท้ายที่ขึ้นไปไทยน้ำพออยู่
เออจะจำกล้องแม่เด้อแม่ถ่ายนี่คลิปยาวแม่นะเนี่ย
ตอนขึ้นแล้ว อ้าวบ่ ฟังบ่บอกกัน
โอ้จะมาสั่งกดให้เขาคักให้เตรียมให้นะ ให้น้ำคัก นักเนียน เขาก็เห็น
ว่ามันบ่แห้งดอกไปทางลง
โอ้
<laughs>
มันนึกถึงหัวอกแม่ตอนนี้กูเป็นผู้โยก มันหนักนะคะเพื่อนๆผู้ชายทำหนักก็เออ แอนเนี่ย ว่ามันหิน โอ้ จังเลย
แย่ไม่เจอ
อ่านนักนักเนียนเนียน นี่ก็แห้งหนัก
เอาก่อน ให้บีซีก่อน
ก็แต่พี่น้องขอได้จักนาทีแล้ว โอ้เพิ่งได้สี่นาทีเอาอีกสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมพ่อใหญ่ดิด พ่อใหญ่ดิดกำลังเทข้าว
พูดคือไปทั้งเหล่าคนนี้เลยพี่
มันจะเห็นหรือเปล่าล่ะมันมืด
เอาไฟไปให้แล้วน้ำหน่อย ไฟหมอแบบไปน้ำที่หลัง
มันมืดพี่น้องมันมืด อยู่ในหูเรา <laughs> เดี๋ยวก็จะเห็นกระสอบออกมาเนาะนั่นเห็นกระสอบออกมา คนก็ทำงานอยู่ในเราพี่น้อง พี่น้องไม่เห็นดอกมันมืดอยู่ในหัน เห็นตั้งแต่ประตูเราเนาะจ้ะเนาะ มื้อสันวันดีวันนี้เอาข้าวขึ้นเล้าเนาะเมื่อวานก็เอาขึ้นแล้ว มื้อนี้ก็แล้วดอกพี่น้องซุ้มนี่ยังแต่ซุ้มอยู่นะเนาะบ่คันเดี๋ยว บ่ได้จ้างรถสีรถปั่นเนาะ อ่าคนกับสิไปเทเขาถึงเราออกจากกระสอบพี่น้อง เอาออกจากกระสอบไปเรื่อยๆ เขาเฮาก็สิขึ้นอีกยกหนึ่งเฮาก็จังสิแล้วนะจ๊ะเนาะซุ้มที่อยู่ตาราง ยายสมบูรณ์กับผู้ยกขึ้นใส่บาให้ลูกเนาะลูกชายก็ให้เต็มเต็ม เมื่อคืนนี่ให้พอดียาก็ลูกไผ่ให้น้องบ่หนัก ซุ้มผู้หญิงให้ กอบกระสอบเนาะ ใต้รวดไม่ต้องแกล้ง เออใต้ให้มันแกล้งจะหน่อย พี่น้องที่ดีแล้วเห็น
ใกล้จะบอกแล้วไป
นั่นละ ยังไม่แล้ว
ใกล้ใกล้จะเดี๋ยวจะสอง สอบเพิ่นได้ไปถ่ายด้วย
เดี๋ยว ของแม่ก็สิเอาอยู่
ไปเอาบรรยากาศอยู่หลับ
เอาคลิปนี้ เอาจักแปดนาทีเนาะ <laughs> นี่จะถึงสิบอกพี่น้องเจ้า เอาคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อที่มารับชม เอาเข้าขึ้นเล่าน้ำกัน ขอบคุณมากๆจ้า เราก็รับชมไปเรื่อยๆเนาะ บ้านพี่น้องเฮ็ดจังไหนเนาะเขา บ้านยายสมบูรณ์อันซุ้มนี่มันให้รถเกี่ยวเนาะพี่น้องเกี่ยวแล้วก็เอามาตาก ตากไว้แล้วแล้วก็ เอาขึ้นเล่า ซุ้มหนึ่งมันเกี่ยวเอา ถ่าอยู่ทุ่งนาพุ่นพี่น้อง ถ้าได้ถึงเวลาเพิ่นมา เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เลยจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีจ้าขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีค่ะ